I am promotion.
I am promotion.
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่ I am Review และ I am Radio ฮะผมโจโจ้เทวินคนเดิมนะฮะ มาแล้วฮะตอนนี้ผมยืนอยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีลพบุรีนะฮะ อยู่กับผู้จัดการคุณป๊อกนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ ผมป๊อกนะครับ เป็นผู้จัดการเมเจอร์บิ๊กซีลพบุรีนะครับ
วันนี้คุณป๊อกจะมาบอกโปรโมชั่นคร่าวๆ แล้วก็แนะนำหนังใหม่ให้ชาว I am ได้ฟังกันเชิญครับ
สำหรับหนังใหม่นะครับที่กำลังจะเข้านะครับก็คือภาพยนตร์เรื่องธี่หยด3นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นซื้อตั๋วล่วงหน้านะครับเราเปิดรอบวันที่1ถึง5ไว้ให้แล้วนะครับ ลูกค้าที่ซื้อตั๋วล่วงหน้าในวันนี้ได้รับโปสเตอร์ไปเลยนะครับ1ใบครับ
ธี่หยดหรือธี่หยด3เนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มฉายเข้าฉายวันที่ 1 ตุลาเนาะมาจองกันได้เลย รอบแรก รอบฉายวันแรกรับรองเนี่ยแน่นแน่ๆยังไงฝาก FC ของทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีลพบุรีเนี่ยมาจองกันก่อนจะดีกว่าถ้ามันจะดูวันแรกเนาะ
สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันเมเจอร์ได้เลยนะครับ
และในส่วนของภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้ฮะคุณป๊อกแนะนำหน่อยฮะ
ตอนนี้นะครับก่อนธี่หยดจะเข้าฉายนะครับเรามีหนังโปรโมชั่นนะครับเรื่องหาก้อมแล้วก็เรื่องคายออนนะครับราคาเพียง 39 บาทเท่านั้นครับแล้วสำหรับหนังใหม่ก็จะมีเรื่อง The Conjuring นะครับแล้วก็แผลระห่ำใหญ่ฟัดเดือดนะครับเฉินหลงนะครับ
เฉินหลง
เฉินหลงยังเข้าฉายอยู่นะครับมาชมที่เมเจอร์ได้เลยนะครับ
คุณป๊อกพูดถึงโปรโมชั่นป๊อปคอร์นหน่อย พูดถึงเรื่องราวของกิจกรรมป๊อปคอร์น
ครับเรามีโปรโมชั่น Popcorn Day นะครับในราคาเพียง 39 บาทที่ทางคลื่นได้โปรโมทให้ด้วยนะครับจากปกติราคา
180 บาท
160 บาทเลยครับ
160 บาท
เราขายเพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นครับสำหรับรอบถัดไปลูกค้าติดตามที่หน้าเพจหรือว่าทางคลื่น
39 บาท
iamradio เลยนะครับ
FC ท่านใดพลาดแล้วก็ติดตามรอ เดี๋ยวมีคราวหน้ามาอีก
ได้ครับเดี๋ยวมีมาอีก
แต่ต้องปักหมุดรอดีๆเพราะแคมเปญดีๆแบบนี้จะมีสั้นๆโอเคฮะอย่าลืมนะครับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีลพบุรีนะฮะป๊อปคอร์นอร่อย
ใช่ใช่ครับครับ
และเครื่องดื่มในเพียบแล้วก็โปรโมชั่นเพียบเลยทีเดียวพลาดไม่ได้ เดี๋ยวผมลาไปเลยกับคุณป๊อกนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
I am promotion.
I am promotion.